อ่าครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะ ก็จากความเดิมในคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็ตามคำตอบก็คือเกมออนไลน์ในดวงใจของผมก็คือ Ragnarok Online นั่นเองครับ ที่ Ragnarok Online เนี่ยเป็นเกมในดวงใจในวัยเด็กของผมนะ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าซีรีส์แยกของ Ragnarok ในแต่ละภาคเนี่ย ภาคไหนหรือเวอร์ชันไหน ผมมีความคิดเห็นอย่างไร หรือผมมองว่าภาคไหนสนุกที่สุดไป เริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา Ragnarok Ideal Bowling กับ Ragnarok Online อาร์ โอ Classic Gravity ผมไม่ชอบเกม Ideal เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่เราไม่ค่อยได้เล่นอะไรเยอะ แต่เข้าใจว่า Ragnarok Ideal Bowling เนี่ยมันทำออกมาเพื่อสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแต่ยังอยากเล่น Ragnarok อยู่ ส่วนเอาตรงๆ Classic ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนแบบเราเล่น อ๋อ อันนี้มันคือ Ragnarok Online กับ อาร์ โอ Classic
กาวิตี้เลยใช่
อ๋อ มันรวม สอง อันเลยงั้นยังไงก็ต้องของ
ใช่
Gravity เก่งกว่า ดีกว่า สนุกกว่า ต่อไป Ragnarok Battle Offline กับ Ragnarok Odyssey Ragnarok Battle Offline ครับ สนุกมาก เมื่อก่อนตอนที่แบบไม่มีเน็ต หรือไปห้องคอมบางคนเขาแบบอาจารย์หรือเพื่อนคนก่อนๆแอบมาลงให้ แล้วก็มานั่งเล่นกัน คือเพราะแต่ก่อนเรียนคอมที่โรงเรียนนะ มันเขาไม่ค่อยต่อเน็ตให้ ส่วน Ragnarok Odyssey เนี่ยผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่ Battle Offline สนุกจำได้เลย ต่อไป Ragnarok The Princess of Light and Darkness กับ Ragnarok Click Ragnarok ใน พี เอส พี อันเนี้ยผมมี พี เอส พี นะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้ ส่วน Ragnarok Click เนี่ยก็จำไม่ได้ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เอาเป็น Ragnarok Click แล้วกัน เพราะว่าไอในเวอร์ชัน พี เอส พี เนี่ยไม่รู้จริงๆ ตอนนั้น พี เอส พี แม่งเล่นแต่เกมบอลเล่นแต่เปส Ragnarok Online อี เอ็กซ์ อี กับ Ragnarok Mobile Valkyrie โห จริงๆ ผมคิดว่า List ตอนแรกมันจะมาแบบเป็น Gravity คือออนไลน์คือออนไลน์เลย แต่ Ragnarok Online อี เอ็กซ์ อี มันเป็นภาคคลาสสิกที่ผมชอบมากที่สุดนะ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้มีของไข่หลาย ๆ อย่างเข้ามาให้มันเวอร์ ทุกคนยังโดนแบบมองต่อยตายหมด ยังแบบของช่วงแรก ๆ ยังไม่เวอร์เนาะ มันจะมาเริ่มเวอร์ช่วงหลังยุคของทอง แต่พวกของต่าง ๆ เนี่ยออฟก็จะไม่เวอร์เท่าไหร่ การ์ดบอสบางตัวก็จะถูก limit ไว้ เพื่อไม่ให้ออกมาเพื่อให้เกมเสียสมดุลแต่อันนั้นเป็นข้อเสีย แต่ก็สนุกครับ Ragnarok ภาคอ่าของออนไลน์ของ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยเป็นภาคที่ทำให้ผมอะกลับมาเล่น Ragnarok จริงจังแบบเต็ม steam อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเสียดายนะไม่มี high class ไอ้ไม่มีคลาสสามมาของ อี เอ็กซ์ อี ครับ
แบบนะคะนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ไปตัดออก Ragnarok Path of Hero กับ Ragnarok Liberty เอ็น เอฟ ที อืม ผมไม่ชอบทั้งสองเกมเลย แต่ผมเอา Path of Hero แล้วกัน เพราะว่า Liberty เนี่ยผมรู้สึกว่าพอมันผูก เอ็น เอฟ ที เข้ามา มันทำให้เกมมันไม่สนุก เกมมันไม่ได้รองรับระบบ เอ็น เอฟ ที เนาะ เดี๋ยวเรื่อง เอ็น เอฟ ที เนี่ยเราไปพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ต่อไป The Ragnarok กับ Ragnarok Browser The Ragnarok คอนเซปต์ดี แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่ง มันเป็นเกมที่ pay to win มาก ๆ เลย มากกว่าเกม mobile เกมอื่นอีกสำหรับผมนะในมุม The Ragnarok คือมันตอนที่เปิดออกมาแรก ๆ มันพยายามขายว่า เฮ้ย เป็น Ragnarok เวอร์ชั่นภาพเดียวกับใน พี ซี แต่ถูก migrate มาเป็นใน mobile ก็เลยทำให้ดูน่าสนใจดูตื่นเต้น แต่ส่วน Ragnarok Browser เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่น ไม่ไม่ได้มีโอกาสเล่น ก็เอาเป็น The Ragnarok แล้วกัน แต่ว่าไปอันดับต่อไปก็น่าจะโดนตบร่วง ต่อไป Ragnarok Ideal Adventure Plus กับ Ragnarok Begin Ragnarok Begin ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเกม Ideal เท่าไหร่ มันดูไม่เหมาะกับ Ragnarok ต่อไป Ragnarok Online Asia Soft กับ Ragnarok Online สอง The Gate of the World โอ้โห แม่งจับมามวยถูกคู่มากเลย เอาจริงสำหรับผม Asia Soft แน่นอนแม่งเป็นที่หนึ่งคือ แม่งเป็นความที่เราแบบเราแม่งไม่รู้อะไรเลย เป็นแบบช่วงเวลาที่แบบผม explore เลยว่าเฮ้ยอันนี้มัน คืออะไร มันเล่นไม่มีถูกไม่มีผิด มันคืออิสระของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างแท้จริง Ragnarok Online Asia Soft ครับ Ragnarok Back to Glory กับ Ragnarok Online สามเอ้ย Ragnarok Online สาม ยังไม่มาเลย งั้นผมขอเอาที่ Back to Glory แล้วกัน เพราะว่า Ragnarok Online สาม ยังไม่มา เรายังไม่เห็น gameplay ผมไม่อยากตัดสินจากหน้า teaser เพราะอะไร หรือหรือหน้าแบบ gameplay แบบ เริ่มต้นเพราะอะไร เพราะเหมือนตอน The Ragnarok gameplay ต้นเบื้องต้นมาตอน closed beta ตอนนั้นเฮ้ยสนุกสนุก แต่พอเปิดจริงไม่สนุกอย่างที่คิด เอา Back to the Glory ก่อนละกัน Ragnarok Landverse กับ Ragnarok V Return อ่า Ragnarok Landverse เป็น Ragnarok ที่เอา พวกระบบคริปโตเอาระบบ เอ็น เอฟ ที เข้ามาผูก ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกใหม่ของ Ragnarok เลย สนุกมากนะ Ragnarok Landverse มีการมิ้นของ มีการ ออฟของจริงๆ คอนเซปต์ของ Landverse เนี่ยในมุมผมคือ แม่งคือเซิร์ฟเถื่อน ต้องขออภัยนะเผื่อ ใครทีมงาน Landverse ไม่รู้ มันคือเซิร์ฟเถื่อนนะที่ทำให้ถูกกฎ และเอาระบบของ เอ็น เอฟ ที มาผูกเข้าและพัฒนาโดยทีมงานที่แบบเป็นมืออาชีพ มันเลยกลายเป็นแบบเซิร์ฟที่ มันมีความหลากหลาย มัน add อะไรเข้ามาก็ได้ที่แบบว่ามันเกิน limit ของ Ragnarok ในภาพจำใหม่ๆ มันเหมือน generation ใหม่ สนุกมาก การออฟของ การตีบวกของหรือแบบระบบสัตว์เลี้ยง ระบบฝากการ์ด คือมีการประยุกต์ระบบใหม่ๆ ให้เข้ามาในตัวเกม Ragnarok มันเลยทำให้เราเห็น meta ใหม่ๆเนาะบางอย่างบาง skill ในภาคเก่าๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เคยเล่น มันเป็น skill ที่กาก แต่ภาคนี้เราก็จะได้เห็นหมด Ragnarok Landverse ครับ ผมชอบมาก อันนี้ Ragnarok X Next Generation กับ Ragnarok Violet จริงๆ Ragnarok X ผมก็ไม่ชอบนะ เพราะแม่งเป็นระบบที่ถ้าคุณไม่เติมอ่ะคุณไม่มีทางสู้เขาได้เลย เอาจริงๆ ผมเคยเล่นอยู่พักหนึ่ง แต่ Ragnarok Violet อ่ะ ผมก็ไม่ได้เล่น เอาเป็น Ragnarok X Next Generation ละกัน ต่อมา Ragnarok Tactics อ๋อก็ The Lost Memoria Ragnarok Tactics ครับ ผมชอบเป็นเกมวางแผน Tactic มันเป็นเกม Turn Based อันนี้ Tactic หนึ่งด้วยนี่ Tactic หนึ่งเนี่ยผมว่าสนุกกว่า Tactic สองอีก แต่ว่ามีช่วงนึงมันมีบั๊กมันเลยทำให้คนเลิกเล่นไป เอาจริงเกมเนี้ยผมว่าถ้าเขาพัฒนาดีๆ สนุกนะ Ragnarok เพราะ Universal ของ Ragnarok Mon ใน Ragnarok เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ เสียดายเสียดาย Ragnarok M Eternal Love กับ M Classic กับ Ragnarok Monster World Ragnarok M ครับ แต่ผมไม่ได้ชอบภาค Classic ที่มาเปิดเพิ่งมาเปิดนะ ผมชอบภาค M ตอนแรกเลยที่มันเป็นภาคที่เปิดจักรวาลของ Ragnarok Mobile โหโคตรมันเลย ล่าบอสกันทำของเก็บเลเวลมันมาก แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะ คือจุดเดียวที่ผมมองว่าเขาพลาดเลยใน Ragnarok M Eternal Love คือตอนนั้นระบบ Guild War กับระบบ พี วี พี อ่ะมันทำมาแล้วแหละ แต่มันยังไม่เสถียรเว้ย มันยัง lag มัน lag มากเลยผมจำได้ มันก็เลยทำให้คนอ่ะเลิกเล่นช่วงนั้นเบียรวมถึงผมด้วยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าภาพรวมก็สนุกครับ Ragnarok Online สอง กับ Ragnarok Tactics สอง คือออนไลน์สองอะผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้เล่นอะเพราะว่ามันมาแป๊บเดียวมันก็เจ๊งแล้วอะตอนนั้นยังเล่น อาร์ โอ หนึ่งอยู่เลย ยังไงเกมนี้ก็ต้องเป็น Tactics สองแล้วกัน Tactics สองก็สนุกผมเล่นอยู่พักหนึ่งเพิ่มอะไรใหม่ๆมาเยอะเหมือนกัน Ragnarok Crush กับ Ragnarok Battle Academy Ragnarok Crush แล้วกัน จริงๆสองภาคนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าจดจำเท่าไหร่ในมุมมองผม Ragnarok Origin กับ Ragnarok Rebirth เอาจริงๆนะ Ragnarok Origin เนี่ยผมยังเล่นอยู่ด้วยแล้วผมก็ค่อนข้างชอบมัน เดี๋ยวค่อยพูดถึง Origin หลังๆแล้วกันแต่เก็บอันนี้ไปก่อนเลย เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในภาค mobile ที่ชอบที่สุด Ragnarok อาร์ โอ Classic กับออนไลน์ของ Gravity กับ Ragnarok Battle Offline ถ้าเอาเป็น moment นะ Battle Offline มันก็สนุกแหละ แต่ว่ามันมันก็จะมีจุดตันของมันเนาะส่วนของ Gravity ก็ให้คะแนนในมุมมองที่ว่าเขาเอาระบบคลาสสามที่แบบ skill ใหม่มาให้เราลองเล่น กับระบบคลาสสี่ที่เราไม่เคยเล่น ถ้าเราจะเล่นเราต้องมุดไปเซิร์ฟอินเตอร์ไปเซิร์ฟเกาหลีบ้าง ซึ่งมันก็มันก็ไม่แบบ healthy กับเราเนาะเพราะว่ามันจะเป็นค่าเงินการ communication หรือข้อมูลต่างๆ ก็ Ragnarok Online Gravity ชนะไปแล้วกัน Ragnarok Click Ragnarok Online Electronic Extreme Ragnarok Online Electronic Extreme ครับโหคนละเรื่องกับ Ragnarok Click เลย Ragnarok Path of Hero กับ The Ragnarok เอา The Ragnarok แล้วกัน แต่จริงๆสองเวอร์ชันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ทั้งคู่เลย Ragnarok Begin กับ Ragnarok Online Asia Soft Ragnarok Online Asia Soft ครับ Ragnarok Back to Glory Ragnarok Landverse Ragnarok Landverse ครับ Ragnarok X The Next Generation กับ Ragnarok Tactics ผมชอบ Ragnarok Tactics มากกว่า เพราะว่า Ragnarok X อ่ะมันอย่างที่บอกผมเคยเล่นไปแล้วมันต้องเติมอย่างเดียวคือ Ragnarok X อ่ะผมไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมไหม คือเราอ่ะจะเล่นได้สมมติเรามีกำลังเติมแค่ถึงเลเวลสองคุณจะเล่นได้แค่ถึงเลเวลสองเลยเว้ยคุณไม่มีโอกาสฆ่าคนที่เป็นเลเวลสามหรือเลเวลสี่ได้เลยกับการคนเลเวลหนึ่งก็สู้คุณไม่ได้คือผมเห็นว่า Ragnarok X มันมี gap แบบชัดเจนมากๆเลยอะแล้วแบบ มันก็ไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรอะเราสู้เขาไม่ได้อยู่ดี ผมก็เลยมองว่า Tactics สนุกกว่า Ragnarok M กับ Ragnarok Tactics สอง Tactics สอง จริงๆก็สนุก แต่ถ้าเอาความสนุกความตื่นเต้นนะ moment ที่เล่นตอนนั้นๆ หรือณปัจจุบัน Ragnarok M Eternal Love กับ M Classic ผมว่ายังสนุกกว่า เพราะยังมีอะไรให้ทำมีการปรับสมดุล มีเวอร์ชันมีอัปเดตใหม่ๆ เรื่อยๆ แบบเราจะเล่น พี วี อี ก็ได้ พี วี พี ก็ได้ Guild War ก็ได้แต่ Tactics เนี่ยมันก็เป็นเหมือน Turn Based เนาะงั้นเอาเป็น M ละกัน Ragnarok Crush กับ Ragnarok Origin Ragnarok Origin ครับ Ragnarok Online อ้าวโห อันนี้ยากว่ะ ยากเลย Gravity คือมันสนุกคนละ part แล้วกัน เริ่มที่ Ragnarok Online ของ Gravity ก่อน มันจะเป็นสนุกใน part ที่เราผมมันไม่เคยเล่น Guild War Class สามแบบที่ skill มันถูก rebalance มาอย่างเต็มที่เนาะเราเคยเล่นของเซิร์ฟ เอ เซ Soft แต่ว่า skill ก็ยังมาไม่ครบ แล้วก็เราได้เล่นคลาสสามที่แบบทุกตัวเป็นเน้นลงดัน มันเป็น moment ของการลงดันมากกว่าใน Ragnarok Online Gravity แล้วคลาสสี่มาก็เป็น moment ของการลงดัน เป็น moment ของการ พี วี อี ทำของเพื่อไป พี วี อี ล่าบอสล่ามอนลงดันต่างๆ ส่วน Ragnarok Electronic Extreme เนี่ยเป็น part ของคลาสสองกับ High Class มันจะเป็นหนักๆ จะเป็นเรื่องของการ Guild War Guild War พี วี พี มันมากชนโซน ผมมีความรู้สึกว่าชนโซน Ragnarok Electronic Extreme ทำได้ดีกว่า ส่วน Ragnarok M เอ้ย Ragnarok Classic อะที่ผมไม่พูดถึงอะเอาตรงผมไม่ค่อยชอบคลาสสิกของ Gravity เท่าไหร่ เพราะว่ามัน add ของเข้ามาจนแบบมันไม่ใช่คลาสสิกแล้วอะแม่ง damage เป็นแสนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คลาสสิกแล้วคลาสสิกมันไม่ใช่ ถ้าเอาความสนุกเหรอ พูดยากมากเลยนะ ผมว่า Ragnarok Online Gravity ละกัน เพราะว่าอย่างน้อยมันยังมีอะไรให้เราทำเยอะนอกจาก พี วี พี แบบว่าเฮ้ยคุณอยากไปลงดันก็ได้ทำของก็ได้ มีลูกเล่นให้เล่นเยอะอยากจะเล่นพระ damage Blood Dance damage หรืออยากจะเล่นอาชีพแบบทางเลือกมันเยอะไม่เหมือน Ragnarok Electronic Extreme ที่แบบทางเลือกมันยังน้อยอยู่เพราะมันเป็นแค่ High Class เนาะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเน้นไปที่ Guild War เป็นหลักแบบฟาร์มฟาร์มมันอาจจะไม่ค่อยมันไม่ค่อยเร้าใจเท่า แต่ว่าขอขีดเส้นใต้ไว้หนึ่งนะ ผมไม่ชอบ Ragnarok Classic ของ Gravity และ The Ragnarok กับ Ragnarok Online Asesoft Ragnarok Online Asesoft ครับผม Ragnarok Landverse กับ Ragnarok Tactics Ragnarok Landverse ครับ Ragnarok M กับ Ragnarok Origin ชอบ Ragnarok Origin มากกว่านะ คือมันครบเครื่องมากกว่า ตอนที่ผมเล่น Ragnarok M อ่ะ เดี๋ยวกลัวแฟนๆ Ragnarok M บอกว่า เฮ้ย Ragnarok M มันก็ครบเครื่อง คือตอนนั้นอ่ะ มันปล่อยให้เราเคว้งอ่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ห้า เดือนเลยเกี่ยวกับระบบ พี วี พี เนาะ คือเหมือนตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าเล่น Ragnarok M อ่ะ ล่าบอสไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะล่าไปสู้กับใครอ่ะ ทำของตีบอสอย่างเดียวอ่ะ แล้วแนวมันมีเยอะมากเลยเนาะตอนนั้น เราก็แค่คลองแนวไปแนวนึง ล่าบอสทำกิจวัตรประจำวัน หมดละ มันเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรให้ทำต่อแล้ว บวกกับระบบ Guild War มาแรกๆโห lag มาก lag จนเล่นไม่ได้อะผมก็เลยเลิกเล่นไป ส่วน Ragnarok Origin อ่ะ คือมันมีเซิร์ฟไต้หวันมาก่อนแล้วเนาะ แล้วมันก็ค่อยมาเปิดเซิร์ฟ global ความรู้สึกแรกของผมคือมัน smooth อะไม่ว่าจะเป็นระบบอ่า พี วี อี ระบบ พี วี พี ระบบลงดัน ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ smooth ในระดับหนึ่งเลย เล่นไม่ lag เล่นสนุก แล้วต้องยอมรับจริงๆ ช่วงแรก Origin มันก็แบบ Pay to win เยอะเลย แต่พอหลังๆมาครับ มันทำให้เราปิด gap กับคนที่เติมเยอะกว่าเราได้ระดับหนึ่งถ้าเราบิวตัวมาดี มันมีวิธีลูกเล่นที่คุณจะเล่น ให้คุณอาจจะไม่ต้องเล่นสาย damage จ๋า คุณเล่นสายแบบอ่า ซี ซี สายป่วน หรือคุณบิวเป็นของแท้งเพื่อให้คุณยืน tank damage สุลต่านได้ เลยรู้สึกว่าประสบการณ์ของ Ragnarok Origin อะแล้วความสนุกอะผมให้มันมันมากกว่านะ ลูกเล่นมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ Ragnarok M ลูกเล่นมันเยอะไหมขนาดขนาดนั้นหรือเปล่า แต่แค่รู้สึกว่ามีเพื่อนบอกว่าเอ้ยมันเป็นเกมการ์ดบอสไม่มีการ์ดบอสเล่นไม่ได้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ขอเป็น Ragnarok Origin ต่อมา Ragnarok Online Gravity กับ Classic Gravity แล้วก็ Ragnarok Online Asia Soft วันนี้เอาจริงๆแอบเลือก เลือกไม่ยาก ยังไงก็ต้อง Asia Soft นะ พอ Ragnarok Gravity อ่ะคือมันมันถามว่ามันสนุกไหม มันสนุกครับ มันทำให้ผมเปิดโลกคลาสสามเปิดโลกคลาสสี่แต่ว่า moment พวกนั้นมันอยู่แป๊บเดียวเองคลาสสี่มันเพิ่งมา แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นตัวของ Gravity ต่อละด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง ทั้งที่แบบผู้ให้บริการอาจจะแบบสูบเลือดสูบเนื้อไปหน่อย บรรยากาศมันก็ไม่ได้ว้าวเหมือนเมื่อก่อนละ บวกกับตอนนี้มันเหมือนคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์เดิม ๆ ใน Ragnarok Gravity คือลงดันทำของจ่ายเงินเพื่อซื้อของลงดันแล้วก็เอาของดันไปขาย มันมันน้อยอะแล้วก็แบบ Guild War ก็ไม่มีเพราะว่า damage มันเวอร์ทะลุโลกไปละของแม่งก็ทำมาเวอร์ทะลุโลกไปละก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่สนุกเท่าส่วน Ragnarok Classic เนี่ยตัดไปเลยผมไม่ชอบคลาสสิกของ Gravity มากๆ อย่างที่บอกมันไม่ใช่คลาสสิก damage แม่งเป็นแสนคลาสสิกหาเลยต่อมา Ragnarok Landverse กับ Ragnarok Origin อันนี้เลือกยาก Origin ก็เป็นภาค mobile ที่ผมยังเล่นอยู่เล่นมาเกือบ สอง ปีแล้ว ถึงทุกวันนี้ก็ยัง เฮ้ยหรือสองปีกว่าละสองปีกว่าแล้วมั้งทุกวันนี้ที่เล่นอยู่ก็ยังสนุกกับมันอยู่ ไม่ได้ top up เข้าไปเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังเล่นได้เล่นเป็น support เล่นเป็นเล่นเป็นพระ ก็สนุกสนุกมาก ยังมีแบบ content แข่งให้เล่นแบบบ่อยมากนะมีกิจกรรมแข่งอ่ะ Guild League Guild War เนี่ยมีมีแข่งให้เล่นตลอดหรือแบบเป็น พี วี พี ห้าห้า ก็มีแข่งให้เล่นเหมือนแบบกระตุ้นคนให้ active ให้แบบทำตัวนู่นนี่นั่นเพื่อให้แบบมาลงแล้วยังอัปเดตตลอดมีการ nerf buff อาชีพ ถึงจะไม่บ่อยแต่ก็มาเป็นไตรมาสไตรมาสผมมองว่ามันก็ค่อนข้างโอเค บวกกับมันไม่ได้เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะคือเรามาเล่นแค่แบบ end of day อะหลังจากเลิกงานมาก็โอเค ส่วน Landverse ผมมีโอกาสได้เข้าไปเล่นเหมือนกัน คือตอนแรกสนุกเลยเป็น เอ็น เอฟ ที เฮ้ยมี bot เราบอกเพื่อนเฮ้ยมี bot ว่ะ เล่นสนุกแน่ไม่ต้องเล่น แต่พอไปเล่นจริงๆ มันต้องเติมเข้าไปค่อนข้างเยอะนะ ใครบอก Landverse ไม่เติมใช่คุณไม่เติมคุณเล่นได้ แต่ถามว่าคุณเล่นสนุกเปล่า ผมคนนึงเล่น Landverse ถ้าไม่เติมอ่ะไม่สนุกเว้ยแต่ผมเอาตัวออกมาก่อนเพราะงั้นผมเจ็บหนักแน่ ผมเห็นแบบไอ้เซิร์ฟแรกอะเซิร์ฟ Landverse แรกกว่าจะได้ไข่บอสห้าแสนอะไข่สัตว์เลี้ยง เอ็ม วี พี ห้าแสนบาท แล้วคนที่มีกับคนที่มีแม่งต่างกัน แล้วของของแต่ละชิ้นก็ต้องมีตีบวก มีเกรดอีก ผมเห็นนะ เท่าที่ผมเห็นเปิดไข่ มีการ op ของ โอ้โห คือมันดีไหม มันดีมาก ๆ ครับ ระบบพวกนี้มันเป็นการเปิดโลกให้ Ragnarok อย่างที่เคยบอกไปว่าเฮ้ยมันมีระบบใหม่ๆเข้ามา มันทำให้ Ragnarok มันกว้างขึ้นทำให้คอนเทนต์มันมีมากขึ้นทำให้แบบมีการบิวอาชีพที่สายอาชีพสาย skill ที่แบบแตกต่างกันไป อย่างเมื่อก่อน skill เนี้ยอย่าง Bard Dance อาจจะเป็น support จ๋าๆเลย แต่ Landverse มาก็เป็นสาย damage ได้ ดี อันนี้เป็นข้อดี แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับผมก็แล้วกันในตอนเนี้ยที่แบบจะต้องใช้ทั้งเวลาในการ bot เปิดคอมทิ้งไว้ หรือต้องไปขยันลงดัน หาของแบบตั้งใจเล่นต้องขยันล่าบอสเพื่อหาเงินอะไรเงี้ยหรือต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อเปิด ก็เลยคิดว่า part นี้ให้ Origin ชนะไปละกัน ต่อมาสุดท้าย Ragnarok Online Asiasoft กับ Ragnarok Origin เอาจริงเลือกไม่ยาก ต่อให้ผมเล่น Origin อยู่ ผมชอบ Origin มากน้อยแค่ไหน หรือยังคิดว่าสนุกแค่ไหน แต่ว่าผมยังให้ Ragnarok Online ของ Asiasoft อ่ะเป็นที่หนึ่งในเวอร์ชัน Ragnarok ของผมอยู่ตลอด อาจจะเป็นเพราะด้วยว่าตอนนั้นอ่ะเราเล่น Ragnarok โดยที่เราไม่รู้จักอะไรเลย เราสามารถทำได้ทุกอย่างไม่มีถูกไม่มีผิด มันไม่มีไกด์ให้คุณต้องทำอะไร แบบเฮ้ยคุณจะอัพ skill นี้ก็ได้ นักดาบบางคนยังอัพ INT อยู่เลยเพื่อจะได้ฉลาด บางคนอัพ luck คิดว่าการ์ดจะ drop ความเชื่อผิดๆนะ หรือแบบกินยานู่นกินยานี้ทำ quest ตรงนี้เดินไปตีมอนตรงนี้ มีความเชื่อนู่นนี่นั่น อ่าน definition ของ item ว่าเฮ้ย item นี้พกแล้วจะโชคดี item นี้พกแล้วจะโชคร้าย เราก็ไม่พกไม่พกไปเนาะมันสนุกมาก มันไม่เหมือนกับตอนนี้ ถ้าเกิดกลับไปเล่นอะไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเป็น คุณจะต้องหาไกด์ก่อน ว่าวิธีการที่ดีที่สุด วิธีการที่เร็วที่สุดในการทำอย่างนี้อย่างเงี้ยมันคือยังไง หรือแม้กระทั่ง ถ้าผมไปเล่นอะ Ragnarok Origin ผม ก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยผมไปลงดันอย่างเงี้ยลงปุ๊บเพื่อนในปาร์ตี้ผมอาจจะบอกเฮ้ยทำไม you เล่น build นี้ you ไม่ลองเล่น build นี้ดูล่ะ build นี้มันมันเก่งนะหรือถ้าสมมติผมไปเล่นเริ่มเล่น Ragnarok Online Landverse หรือเล่น Ragnarok Online ของ Gravity ผมก็ต้องไปดูผมจะเล่นพระผมจะเล่น wizard ผมจะเล่น snipe เล่น knight ผมจะต้องบิวของแบบไหนต้องเล่นอาชีพแบบไหนต้องเก็บเวลยังไงผมเลยรู้สึกว่าความสนุกมันไม่เหมือนกันกับ Ragnarok Online Asia ที่เรามีอิสระเราแบบทุกคนใหม่เหมือนกันหมดไม่มีใครแบบเก่งกว่ากันไม่มีใครมีความรู้กว่ากัน มันสนุกมากใน part ของการเก็บเวลและ part ของ Guild War เอาจริงๆผมให้ Asia Soft อะ Guild War มันมากนะจริงๆ อี เอ็กซ์ อี ก็มันแล้วนะเพราะเขาเป็นคนที่ชอบเล่น Rag ชอบเล่น Guild War แล้วมาพัฒนา ระบบ Guild War แต่ Asia Soft อะยังไงก็ยังมันที่สุดอยู่ดีแบบโหใครได้บ้านใครทำ tech กันบ้านโคตรมันนะก็ขอให้ Ragnarok Asia Soft เนี่ยเป็นที่หนึ่งของผมก็แล้วกัน แล้วในมุมมองเพื่อนๆล่ะครับคิดว่า Ragnarok ภาคไหนสนุกที่สุดอาจจะเห็นไม่ตรงกับผมก็ได้ไม่เป็นไรเนาะคอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ